ผู้สร้างเบลอเนกลาภ อันนี้ป้าเขาไม่ได้แต่งแก่นะเขาแก่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
ถ้ามึงนี่นะไอ้เวียงนะ
ขอบคุณครับ นี่เป็นไง
นะ
แม่กูมายืนมองจ้องจะเก็บรางวัลกูแน่ อีวันอื่นก็ไม่มามาวันนี้ด้วย ยกมือขึ้นวิงวอนไว้ หวังว่าคงจำกันได้ เบลบ้าผู้นา สงสาร พี่จ๋า คืนนี้ได้มา พบกัน กราบแทบเท้าทุกขั้น โปรดจง สงสารเลื่อมใส ตอนที่ดวงไม่ค่อยจะด
แม่นอีนรอไปก่อนเลยจ้ะ
ออกมา ยืนหน้าเวทีมาลายไม่มี เลยน้อง โทกรรม ยกมือขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้ แต่เชือกปอของคอเบลเลยสักพวง
นี่ยังไม่มีอีกเหรอน้องเบล
สินะลูกนะ เออ
รักเหมือนลูกหรือรักเหมือนผัวกันแน่แม่อีพวง
เสียงปรบมือต้อนรับเจ้าของวันเกิดนะครับ นี่ครับน้องเวียงครับ
ขัดใจไว้ขัดใจ
นี่ลูกของอีพวง
ไ
กับไอเวียด
ง
มาแล้ว
ไงฮะแหม
เห็นภาพบาดตาบาดใจโอ้โห ไม่ไหวจริงๆไอ้ไรสำออย
โวยวายนะพวกมึง
อ้อยอิงแม่อีพวงก็ยิ่งทำอ่อย
ไป มึงเนี่ย
ชาวบ้านเขาลือกันทั่วนี่ไอ้ไรเป็นผัวของแม่
ดูปากมันสิ
คงเป็น เรื่องจริงสิแก ดูแล้วอีแม่ใช่ย่อยแกไม่
ปาก
ไว้หน้าข้าบางโถแกทำอย่างไม่อาย
อะไรของมึง
แหม มาพับพอดกอดกัน
ไม่ดูมันทำท่า
อยู่ได้มันช่างหน้านายไม่น้อย
มึงนี่
เห็นเขากอดรัดฟัดใจ ไอ้เวียงนี่มันไม่เอ็นจอย
ไอ้กูยัง ไหม
ไร หายขัดใจจริงว่าพ่อกับแม่จะได้กันนู่นร่วมเที่ยงคืนด้วยนะ
ฮ่า
จะโคตรนะ
ปากดีมึงน่ะยิ่งโตยิ่งลืมตัว
ทำไม
มึงลืมตัว
ข้าลืมตัวยังไงแม่
ทำไมมึงไม่ใส่ชุดสไปเดอร์แมนออกมา ฮะ
แม่ และไอ้เวียงตอนเด็กมันใส่ออกมาพาข้าเล่นยากด้วย
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงข้าไปรับรางวัลจากแม่ข้าก่อน
เออ พอติดขนตาตาหวานเข้าหน่อยทำเป็นแอคนะมึงนะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ผู้สร้างเบลอเนกลาภ
ปากดีนะ อ้าวนั่นเพื่อนฉันนี่หว่าเนี่ย
แม่แกก็เซลจังเลย
เพื่อนเล่นไพ่วงเดียวกัน
อันนี้ป้าเขาไม่ได้แต่งแก่นะเขาแก่แบบธรรมชาติ เนี่ยข้าโดนเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็เอาคืนหรอกนะมึงปากดีจริงๆนะไอ้เวียงใหม่
เป็นไงแม่ปีนี้แกดูเองแล้วกันเริ่มติดเข็มกัดมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
เออ
ขอบคุณครับ แม่แกเตรียมยาแดงให้ข้าด้วย
ทำไม
ดูท่าน่าจะทะลุคอว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออขอบคุณ
เบลมานี่ด้วยนะ
ครับ
ไปเลย ปากดีจริงๆเลยนะมึงนี่นะไอ้เวียงนะ
ขอบคุณครับ นี่ปีนี้ได้พวงใหญ่เลยเป็นไง ใครนะอ๋อขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลนะคะ เออ
ครับ วันนี้วันของกูแล้ว มา เฮ้ยวันของกูแล้ว
มึงรับไปให้เต็มที่เลย
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ที่ นำอาหารข้าวนะครับมาเลี้ยง นะครับ ก็ขอบคุณบ้าน BFC ด้วย นะครับขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านขอบพระคุณศรรามน้ำเพชรขอบพระคุณคุณป้าดวงแก้วแล้วก็พระครูมนรักนะครับที่ สร้างผมมานะฮะแล้วก็ลืมไม่ได้เลยบ้าน BFC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้รักพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวตอนถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายตอนลิเกเลิกนะครับจะได้ดำเนินเนื้อเรื่องกันเลยเนาะนะครับเดี๋ยวไปเจอกันซุ้มตรงนั้นนะฮะ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ
ปิดได้ ครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
แม่แกนั่งเหี่ยวไปก่อนนะรอแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวรับรางวัลสักครึ่งชั่วโมงว่ะ ครับขอบคุณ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 ครับ
ครับ
ครับ จ้า ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนเลยนะครับ แม่ ตอนแรกข้านึกตกใจเลยนะข้าเห็นไอ้ซุ้มตรงนั้นน่ะข้างเวทีอ่ะ
เออ
ก็แกดูนี่นะตัวบีน่ะตั้งหันหน้ามาลงลิเกข้านึกว่างาน100 วัน
เออ
มันเหมือนจริงๆแล้วนะแม่ดีไม่มีหน้าข้าโผล่มาตรงกลางด้วย
มีไฟวิบวับวิบวับเออ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายตอนเลิกนะเนาะนะครับขอบคุณครับ
คุณรางวัลน้ำใจนะคะ
วันนี้ ขออนุญาตช้าสักนิดนะครับวันนี้ นานๆจะปีหนึ่งจะเกิดสักที ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่กนิกาด้วยนะครับ เชิญเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ระเบิดป่ะพี่ กลัวเปิดมาแล้วจะเจองูเหลือเกิน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อัดด้วยนะครับขอบคุณครับ
รางวัลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ เบล
ครับ
พี่รับแทนแล้วนะน้อง
ได้ ฝากด้วย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับขอบคุณครับ ขออภัยนะครับขอเวลาสักครู่นะครับขอบคุณครับ
ได้ไหม ยกขึ้นก่อนได้ไหม อ่ะ ได้เดี๋ยวยกไปขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ยกขยับมาตั้งตรงนี้แหละทางฉัน
ได้
ขอบคุณ
ลงไหม พี่ยุ่งยกไปตรงนู้นที ยกไปตรงนั้น
ขอบคุณครับเชิญเลยท่านผู้ชมด้านหลังเชิญเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับจะได้ชมลิเกกันทีเดียวเลยนะครับเกรงใจ
ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้ชมด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ปามากนะครับ
ครับ มา
โอ้ขอบคุณครับ
ก็
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ทิพย์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงครับ
ขอบคุณพี่เอ็กซ์ด้วยนะฮะขอบคุณครับ
พี่ยุ่งรับตรงนี้ที ลุกก็ได้มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณป้าหมีขอบคุณพี่จ๊อกด้วยนะครับ ขอบคุณพี่จินด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ของเบล
เอานั่ง ไม่มีอะไรมันเงียบแต่เขานึกว่าลิเกเลิก
ยัง
ก็กลัวเดี๋ยวคนดูอากาศยิ่งหนาวๆด้วยเดี๋ยวเขาหลับกัน
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับรับของไป
นี่ เอาแล้ววันนี้วันของกูวันนี้วันของกู นี่มึงคอยดูนะกูได้ทั้งหมดแต่กูจะใช้ให้หมดในคืนนี้มึงคอยดู ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
นี่เป็นไง
ครับ
แม่กูมายืนมองจ้องจะเก็บรางวัลกูแน่ อีวันอื่นก็ไม่มามาวันนี้ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมชื่นใจขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่พรุ่งนี้ผมก็เกิดนะ คือจริงๆแล้ววันนี้หัวผมโผล่แต่ว่าตัวผมไม่ออกพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปอีกวันนะ ขอบคุณครับ
ครับ เบลเดี๋ยวมาแถวนี้ด้วยนะน้อง
จ้าเดี๋ยววันนี้กูจะเดินให้รอบวัดเลยมึงคอยดู ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับขอบคุณ
ขอเวลาสักครู่นะครับ โอ้อ่ะ สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับสักครู่นะฮะสักครู่ อะไรเพชรอยากฟังเพลงเหรอ ยกมือขึ้นวิงวอนไว้ หวังว่าคงจำกันได้ เบลบ้า ผู้นา สงสาร พี่จ๋า คืนนี้ได้มา พบกัน กราบแทบเท้าทุกขั้น โปรดจง สงสารเลื่อมใส ขอ โลกนี้มันไม่แน่ เบลขาดคนเลี้ยวแล แน่ มันแน่ ตรงไหน
พี่สองคนเป็นแดนเซอร์ให้ไหมน้อง
ตอนผมพี่ มีคนฝัน
ครับ
ใฝ่
โอ้
คอยจ้องคลองพวงมาลัยท่วมทน จนล้น คอ ตอนที่ดวงไม่ค่อยจะด
แม่นอนีรอไปก่อนเลยจ้ะ
ออกมา ยืนหน้าเวที มาลายไม่มี เลยนอ โทกรรม ยกมือขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้ แต่เชือกปอ คล้องคอ เบลเลยสักพวง
นี่ยังไม่มีอีกเหรอน้องเบล
เสียงที่ครวญเหมือนคนไร้ค่า กราบ FC เบลบ้า ใช่เบลจะมาประท้วง ป้าจ๋า มีไหม แบงค์พันสักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วงเพราะขาดพวงมาลายคล้อง คอ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับแล้วก็จะลืมไม่ได้นะครับ พ่อแม่ ครอบครัวนะครับแล้วก็มนต์รักดวงแก้วทีมงานศรรามน้ำเพชร ที่สร้างชื่อให้กับเบลเนกลาภให้มีกินมีใช้มีที่อยู่มีที่อาศัยทุกวันนี้นะครับ ขอให้รักพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรไปนานๆนะครับขอเสียงให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรหน่อยครับขอบคุณแม่ครูด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เอามา
ตอนที่ดวงไม่ค่อย จะดี ออกมา ยืนหน้าเวที เมื่อไร ไม่มี เลยหนอ ขอ ก
ยังไม่กลัวหรอก
ำยกมือขึ้นคำที่ขอ ไม่มีแม้ แต่เชือกปอคล้องคอเบลเลย สักพวง เสียงที่ครวญเหมือนคนไร้ค่า กราบ FC เบลบ้า ใช่เบลจะมาประท้วง พี่จ๋า มีไหม อะไร สักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วงเพราะขาดพวงมาลัยคล้อง
ข้างในเลย
คอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับชื่นใจมากครับสัญญาได้ไหมครับว่าอย่าเพิ่งกลับกันนะครับยังไงก็
ขอบคุณนะคะ
อยู่ด้วยกันนะครับอย่าเลิกนะครับ อย่าว่ากันเลยนะครับนานๆเบลจะเกิดสักทีนึง นะฮะ อยู่กับเบลก่อนนะครับเดี๋ยวไปร่วมเป่าเค้กกันนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยน้องเบลมาอีกช่อหนึ่งแล้ว
ขอบคุณครับ เอาละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ กูจะเที่ยวกะหรี่ให้หมดเลยมึง กูจะเที่ยวซื้อบะหมี่ให้หมดเลย
ชอบอำตัวเอง
ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณพี่สาวใจดีด้วยนะครับได้ครับขอบคุณครับ
ลุกไหวไหมน้องเอ๋ย
ใส่ได้ครับพี่ใส่ได้ขอบคุณครับ ละขอบคุณครับพี่กลับไปบ้านคืนนี้ขออนุญาตแกะเลยได้ป่ะ
เฮ้ย ไปถ่ายรูปให้เขาเป็นนี่ก่อนเขาอุตส่าห์ให้
ไปครับ ไปได้ครับ
เออ
ครับ ชื่นใจชื่นใจ
ระวังมือ โอ้ ขอบคุณครับ
ลวง
ได้ไหม
ครับ แม่ตังค่า ตังค่า
เขาเก็บให้
ไม่ใช่วันเกิดกูก็เป็นภาระกูด้วยนะ
แล้วช่วยกันหน่อยเด้อทำมาหากิน
เออ
เออ
เดี๋ยวเวลาผัวแกทำอะไรพลาดข้าไม่บอกนะเว้ย
ปากเลย
โอ้ยเอาใจข้าหน่อยเว้ย
จริง
รับไปโหหล่อเลยอะน้อง
ขอบคุณครับลุงเหลือง
ไป
ขอบคุณครับ
เนี่ย
บอกเขาด้วยว่า18 มกราวันเกิดแม่นะลูกนะ
ขอบคุณครับสัญญาแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับกันเนื้อเรื่องนี้สนุกนะครับถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะดึกไปสักนิดนะครับเราทำการแสดงดึกด้วยแล้วก็แรงใจของท่านผู้ชมนะครับมากมายเลยนะครับมาให้กำลังใจกันอยู่ด้วยกันก่อนนะครับอยู่เป่าเค้กด้วยกันก่อนนะครับอะไรดีอะไรที่ประเสริฐแล้วนะครับขอให้เป็นของท่านผู้ชมทุกท่านที่รักทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยคิดสิ่งใดสมความปรารถนากิจการการงานการเงินเจริญก้าวหน้าเงินไหลกองทองไหลมาขอให้มีความสุขตลอดปีและก็ดีตลอดไปพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรสัญญาว่าจะรักษาความดีนี้ไว้และจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับขอบพระคุณครับ ลาลา ลาลาลา
ยังไม่ลา
เลิกไหม อะไร
โอ้ได้รางวัลขนาดนั้นจะมาลา นี่ถือดีๆดิ
ขอบคุณครับ
วางดีๆไปวางนู้นไหมล่ะไปนู้นไหม
อะไรวะเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยตังค่าไว้
มานี่มานี่นี่ไปนู้นไปนู้น
โอ้ย
มึงนี่มัน
อะไร
ไปนู้น
จริงๆเลยนะ
เออ
โอ๊ย
เนี่ยไปรับตรงนู้นอีกหน่อยเขาให้น่ะ เออ
แกล้งเดี๋ยวนะ
ภาระกูอีกแล้วไปมึงไปนู่นเลย
ล่วงแล้วแม่
โอ้โห
ครับ
ไปต้องรับตรงนี้ด้วย นี่ มา
ครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณพ่อโอนพเก้าด้วยนะครับ ไอ้บอสเก็บนมไปเอาตังค์มา
สมัยพี่20ต้นๆพี่ก็ได้อย่างเงี้ยแบบเนี้ย
ขอบคุณครับ
โอ้น่ารัก
ขอบคุณครับ
มา
ไม่ได้
ไม่มีอะไรจะให้เองเลยว่าเบลเอ้ย
ขอบคุณลุงป๊อกด้วยนะครับ
เออบอกให้รางวัลด้วยขอบคุณครับ
ลุงป๊อกเขาวางงานไว้แล้วเดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะ28
28
กูต้องไปใช้เขาอีก เขาวางงานไว้แล้ววันนี้ใส่มา 500วันนี้ใส่มา500เดี๋ยววันงานกูใส่600คืน600กัน
เออรับดีๆอ่ะ ให้เป็นน้ำใจจะให้เท่าไหร่ก็ได้
นั่นแน่ขอบคุณครับ
เร็วๆรออยู่
รู้แล้วรู้ไหมเนี่ยค่าไฟแนนซ์กูทั้งนั้นเลยเนี่ย ขอบคุณครับ
เอามันก็ดีมีหนี้สินจะได้มีเงินไง
นั่นแน่
มันดีกว่า
คนเรามีนี่เขาเรียกว่ามีเครดิต
ดีกว่าเอาไปใช้อย่างอื่นหมดนะ
เป็นไงน้องเอส น้องเอสนี่มาจากพิจิตรนะตอนมาไม่มีอะไรเลย
อืม
จากรถไฟอ่ะนั่งรถไฟมาจากรถไฟสู่รถหรูตอนเนี้ย
อืม
กูนี่จากรถหรูสู่รถตู้สอนรามแล้ว
ก็เราไปทำบ้านหมดน่ะ
ทำบ้านขอบคุณครับ
ก็หยุดมีเมียน้อยสิจะได้มีเงิน
ครับขอบคุณครับ เหี้ย
ด่าพี่เลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอะไรเพชรมีคนเอาอะไรมาให้
อะไร ไอ้เบลก็เห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่หอมเดี๋ยวเขาคิดว่าสร้างภาพ
ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยน้ำไหน
นี่ไว้นี่นี่
จ้าจ้า
เออ
ครับ แล้วพี่น้องรักกัน
เออเนี่ยสุดยอดเลยเห็นไหม
นี่เป็นไง
น้องบอลเก็บมา1 ปีเต็มแล้วนะน้องเบลรู้ไหม
ให้กูให้แบงค์20ให้ผู้หญิงให้แบงค์พัน โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณอนุพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ
ขอบ้คุณครับ
น้องเขาสายก็ไปพูดอย่างนั้น
หยอกหยอกหยอกมันเล่น หยอกมันเล่น
เสียน้ำใจหมด
เฮ้ยกูอยากเดินทั้งคืนเลย กูติดใจว่ะ ขอบคุณครับ อยากเกิดบ่อยๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ เอาเลยเล่นเลยพอแล้ว
แม่
แม่อะไรแม่อะไร
อะไรของมึงฮะ
ก็แม่ก็
มึงนี่มันปากดีจริงๆนะอีเวียงนะ
ทำไมแม่
แหม มึงนี่ปากดีมึงบอกชาวบ้านเขานินทาฮะ
ฮะ
หาว่ากูอยากจะได้หนูไหลเขาเป็นผัวชาวบ้านเขานินทาหรือมึงนินทาเองฮะไอ้เวียง
จะจริงไหมล่ะ อ้าวแม่ข้าเป็นลูกแกเว้ยข้าเห็นชาวบ้านเขานินทากันข้ายอมไม่ได้หรอกข้าเลยไปช่วยนินทาแม่เลยก็มันเรื่องจริงอะแม่แหมกอดเช้าจูบเย็นแกจะเก็บไว้ลายไว้ล่อตอนแก่ใช่ไหมเล่า
เฮ้ย
แหมนี่ถ้ากูรู้ว่ามึงโตมาแล้วปากมึงดีแบบนี้นะ
ทำไม
รู้งี้กูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงแต่เล็กๆแล้ว ดูมันดูมัน
ไม่พวงแกสมควรจะสำนึกในพระคุณของข้า
ทำไม
ถ้ากูรู้ว่ากูเกิดมาแล้วมีแม่ด่าเก่งอย่างนี้นะข้าไม่ออกหรอกข้าคารูแม่งไว้อย่างนั้นเนี่ย
แหม กูไม่ขมิบขาดสองท่อนก็บุญละ
โอ้ยไม่พวงจะขมิบข้าถามหน่อยแกมีแรงตดไหมตอนเนี้ย
มึงนี่ปากดีเด็กมึงอย่ามาพูดกับกู
ไปเลยไปเลยคุยกับผัวแกไปเลย
หนูไหลเอ้ย
จ้า
วันนี้แต่งตัวซะหล่อเลยลูก
จะว่าหนูไรจะไปแข่งเรือ
จะไปแข่งเรือ
ที่ หน้าวังจันทร์เกษมเขามีแข่งเรือนะจ๊ะแม่ป้า
อ๋อลูกจะไปแข่งเรือในเมือง
ใช่แล้ว
ได้ได้ได้
แต่ว่าไรมีเรือแต่ว่าไรเนี่ยไม่มีตังค่าสมัครแข่งเรือ
โอ้นี่หนูลายจะเอาสักเท่าไหร่ล่ะลูก
ไฟ ไรเอา10 บาทพอ
โอ้ย10 บาทมันจะไปพออะไรนี่แม่ป้านะให้ไป100เลยลูก
โอ้โห100เลยเหรอ
จ้ะลูก
แม่ป้าแต่ว่ามันใช้แค่10 บาทเองนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเหลือก็เอาไว้กินขนมได้
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจปั้มใจปั้ม
แล้วหนูไหลนี่จะไปตัวเปล่าเล่าเปลือยได้ยังไงไม่ได้ไม่ได้เป็นถึงลูกแม่ป้าพวงนี่ เห็นไหมลูก
โอ้โห
สร้อยเส้นนี้เนี่ย
จ้า
พ่อเองน่ะเขาฝากให้กับแม่ลำแพนของเองเอาไว้
พ่อให้ไว้
แม่เองเขาสั่งเอาไว้แล้วถ้าเองโตขึ้นนี่ให้เองใส่เลยนะลูกนะ
อ๋อ โอ้โห นี่ใส่เข้าเมืองเลยนะจ๊ะเนี่ยแม่ป้า
โอ้โหมันหล่อ
โอ้ยหล่อไหม
จริงๆเลย
ผายเปผัวหน้าดูเลย
เก็บให้ดีนะลูกนะหนูไล
จ้าจ้า เดี๋ยวไรเหลืออะไรมาทอนนะแม่
แล้วรีบกลับนะลูกนะ
ไอ้ไรไอ้ไรมานี่นี่
อะ
มานี่มานี่มานี่
อะไร
แม่
พี่ไร
มึงนี่
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ขอคุยธุระหน่อยเว้ย พี่ไร
ว่าไง
เมื่อกี้แม่ให้อะไรมา
แม่ให้ตังค์
มึงขอเท่าไหร่วะ
ขอ10 บาท
แม่ให้เท่าไหร่อะ
ให้100
บ้า ขอ10 บาทแม่ให้100
ใช่เลย
แล้วสร้อยอ่ะ
อ๋อสร้อยนี้ไม่ได้ขอแต่แม่เขาให้เฉยๆ
แม่ให้เอง
ใช่
ไหลเจ้าเอ๋ย
ทำไมอ่ะ
ไหลจงสำเนียกไว้เถอะว่าไหลน่ะมันลูกนอกกระดอง เวียงเนี่ยลูกในกระดองเดี๋ยวมึงดูนะกูขอแม่100แม่ให้กู1,000เลย
โอ้โห
นี่แต่ละสร้อยและสร้อยเพชร
สร้อยเพชร
นี่เดี๋ยวมึงดูคนพ่อคนแม่เพชรกูดิ กูของแท้ด้วยเลย
ได้
มึงอะแม่เขาไม่ได้รักมึงจริงหรอกสร้อยปลอมหรือเปล่าไม่รู้เงินปลอมเปล่าก็ไม่รู้
เงินจริงนะสร้อยก็จริงเงินเหมือนกัน
โอ้โห มึงเชื่อไปมั่วโถมึงก็น่าจะรู้อยู่ว่าคุณหญิงแม่ของเราดัดจริตกว่าใครในหมู่บ้าน
เอ้า
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู แม่เจ้าแม่จ๋า
มันเอามันไปไว้
แม่เจ้าแม่จ๋า
วันนี้อ่ะ
นั่งทางขาทางแข้ง
เอ๋
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จูแม่จีแม่
เอา ที่ผายเลยวะ
โอ้ย
ไม่
ไอ้เล่นถีบกูจริงๆเลยเนี่ยวันเนี้ย
เอ้า
มึงนี่ยังหลียังข้างเลยไอ้เวียง
โอ้ยอะไรของแกนักหนาวะแม่
มึงจะเอาอะไรมึงก็ทำให้มันดีๆสิวะ
แหมทำดีๆนี่ที่กับผัวตัวเองคุยดีๆกับลูกเนี่ยถีบเอาถีบเอา
มึงนี่มันรู้ดี
แม่ แม่จ๋า
อะไร
อย่าไปเที่ยวอ่ะ
จะไปมึงก็ไปสิวะ
เนี่ยกรุงศรีเขามีแข่งเรือเนี่ยอยากไปอ่ะแต่ว่าไม่มีตังค์นะแม่
โอ้โห อยากจะได้ตังค์อย่างหนูไลเขามั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกอย่ามาพูดอย่างนี้นะแม่นะคะลูกแกนะเว้ย
เออสิวะ
แกพูดอย่างนี้แกหาว่าไข้ฉามันเหรอ
เออ
โอ้นี่ไม่เอาหรอก100อะ เอางี้นะขอ100ได้ไหม
โอ้ยนี่ระดับลูกแม่ป้าพวง100มันจะไปพออะไร
เอาไม่ขอ10 บาทแกให้100เลยข้าขอ100แล้วกัน
เออนี่มึงอะบาทเดียวพอ ไปซะรีบไปได้แล้ว
โอ้โหใช้แทบไม่หมดเลย
ไปไปซะ
ไหนตอนตายนอนตะแคงตายนะแม่ดู นี่แกให้มาขนาดนั้นแกเก็บไว้นอนอมเล่นเอาไหมแม่
ปากดีมึงจะเอาไม่เอาฮะ
เออเดี๋ยวกินไก่ไรก็ได้
เออ ไปไปไป
แม่
อ่ะ
คอมันโล่งว่ะ
โอ้โห ขอลูกอยากจะได้อย่างหนูไลเขามั่ง
เอาอีกแล้วเปรียบเทียบอีกแล้ว
เออที่ว่าแม่ลืมนี่ลูกแม่ป้าพวง จะไปน้อยหน้าใครเขาได้ยังไง
เข้าไปในเมืองหลวง นี่เดี๋ยวเดินเข้ากรุงศรีอยุธยานะคนมองกันโอ้ยโหคอโล่งจะลูกแม่อีพวงอายเขาไตหาเลยแม่
ก็ใช่สิวะนี่แม่เตรียมไว้ให้แล้วนี่ ของเก่าแก่ของพ่อเองเลยนี่
จริงป่ะ
สมบัติก้นกุเลย เออนี่
ข้าบอกแล้วว่าแกรักข้า
จะไปหาที่ไหนได้
ณทิกำมัง
เออ
สมพลัง
ไม่มีใครเหมือน
แรงใดในโลกจะเท่าแรงโยกแม่อีพวงไม่มี
มึงนี่รู้ดีนะ
และคุณแม่ล้นฟ้ามา
อ่ะ
โอ้โห อะไร นี่ขนาดกูยังไม่มองนะเนี่ย
เส้นใหญ่
จริงปะเนี่ย
ก็ลายโซ่ฝรั่งอ่ะ
ลายโซ่ฝรั่งด้วย
เออ
เดี๋ยวมึงคอยดูนะเพไล กูจะเดินลากให้ทั่ววัดดาวเรืองเลยมึงคอยดู แม่เจ้าแม่จ๋ามา ที่พายอะไรเนี่ยแม่
ทำไมวะ
โอ้โหสนิมด้วย
นี่ก็มันเป็นของเก่าของแก่ของพ่อเองเลย
นี่อะนะ
สมบัติก้นกุเชียวนะโว้ย
จริงป่ะ
มึงอย่าให้หายเชียวนะไอ้เวียง
เอ้ยขอบใจมากแม่เดี๋ยวข้ารีบไปข้าจะรีบกลับมานะแม่นะ
ไอ้สันดานมันทำ
โอ้ย แม่จ๋า ไรขอพรหน่อยดิจ้าแม่ไรจะไปแล้ว
หนูไหลเอ้ยโชคดีมีชัยนะลูก
จ้า จ้า
แล้วจำคำแม่ปรับพวงไว้
จ้า
คนเมืองนะมันใจร้ายใจดำไม่จำเป็นก็อย่าไปคบกับพวกคนเมืองนะลูก
จ้าแม่ป้า
โชคดีรีบกลับนะลูกนะ
แม่จะไปแล้วขอพรหน่อยดิ
ไปโหแต่หาเถอะมึงอะ ไปไปไปสักทีเถอะ โอ้ รีบกลับกันล่ะ อย่ามัวแต่
ไปรีบไปเลยรีบไปเลย ขัดใจด้วย ลำเอียงจริงนะแม่กูเนี่ย ไปพี่อะไร
เดินทางสู่กรุงศรี เอ่ยอยุธยา
เฮ้ยแกคอยระวังหลังให้ข้าด้วยเว้ยข้ากลัวว่ะ มีแต่คนมองสร้อยข้าทั้งนั้นเลยอะ
จากใจพี่นะน้องยาเอ
ว่าไง
ย Happy birthday
ขอบคุณมาก เอากูเขาแล้ว ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดนะ
วันเกิดวันเกิด
ขอให้รวยๆดังๆเยอะๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนเออ เฮโอเค
ครับ
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ แต่อย่าลืมลงโลเลเอย รักสอนราม
ปรบมือให้น้องเบลหน่อยแล้วทุกคน
ไปพี่อะไร
ไปขอให้รวยๆไป
ระวังหลังให้กูด้วย
ตามพี่มาตามพี่มา
กลัวคนกระตุกสร้อยกูอะ
อย่าตามมาติดๆหน่อย